สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้ภายใต้คอนเซปต์ของซาโจ้ สั่งทานที่บ้านเหมือนกินที่ร้านครับผมกับเมนูลด 50% แบบนี้ หรือจะสั่งเซ็ตพรีเมียมเซ็ต 3,599 บาทแบบนี้ลด 20% ตามมาดูเลยครับว่าวันนี้สั่งกลับบ้าน กินที่บ้านเหมือนกินที่ร้านจะเป็นยังไง ตามมาครับ นี่ครับ แบบนี้ครับพรีเมียมเซ็ตโอโทโร่ 3A ราคา 3,599 บาท และก็เมนูอื่นหลากหลาย ลดไป 20% นะครับ ลดไป 20% นะครับ นี่ครับ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับสำหรับพรีเมียมเซ็ต สั่งทานที่บ้านเหมือนทานที่ร้านภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ซาโจ้พยายามจัดให้นะครับ อันนี้ก็เป็นของแถมนะครับ มีตับห่านซาซิมิด้วยนะครับ ตามมาดูว่า ครบเสร็จแล้วจะมีอะไรบ้างนะครับ มาแล้วครับ ของแถมตัวแรกมาแล้วครับ ในเซต นี้ของแถมก็จะมีหัวปลาด้วยนะครับ มาดูหลาย ๆ อย่างรวม ๆ กันเลยนะครับ แล้วก็ครับ ของแถมในเซตอีกอันที่สองนะครับ ก็คือตับห่านซาซิมินะครับ นี่ครับ หัวปลาต้มซีอิ๊วแล้วก็ตับห่านซาซิมินะครับ แล้วก็นี่ครับรายการแถม อันที่สามนะครับ ในเซตเขานะครับ สลัดปลาเงินนะครับชิโรโอะสลัดนะครับ นี่ครับ รายการที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มีอีกหนึ่งรายการนะครับฮิยาชิวากาเมะนะครับยำสาหร่ายนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับที่คุณลูกค้า ที่จริงว่าจะใส่จานแต่คุณลูกค้าบอกว่าใส่กล่องก็แล้วกัน ก็เป็น เซตที่แบบว่า สุดๆแห่งการกินซูชินะครับ ตัวนี้ สำหรับการ take home สั่งกลับไปทานที่บ้านเหมือนทานที่ร้านนะครับ นี่ครับเริ่มเลยครับเซตใหญ่เริ่มแล้ว มีปูทาราบะด้วยนะครับ ปูทาราบะแล้วก็ก้ามปู นี่ครับ ก้ามปูสวายด้วยนะครับนี่แหละครับเซตใหญ่ สุดๆแล้วครับเซตนี้ท่านผู้ชมครับ แล้วก็นี่ครับโอโทโร่ออกมาจากช่องฟิต อุณหภูมิ-20 องศาพร้อมที่จะหั่นลงบน on ice แล้วครับ มาถึงขั้นตอนการเตรียมน้ำแข็งแล้วนะครับพอแล้วน้ำแข็งพอละ เตรียมน้ำแข็งแล้วนะครับใส่ on ice แล้วนะครับเตรียมแล้วนะครับทีนี้มาดูกันเลยครับมาแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับสู่ขั้นตอนการ เร่งแล้วครับ เอาแล้วนะครับ เชฟเริ่มหั่นแล้วครับตอนนี้รอสักครู่หนึ่งครับรอสักครู่หนึ่งจะรีวิวให้เห็นทั้งหมดเลย ได้แล้วครับถึงขั้นตอนเตรียมการแล้วครับวางหัวไชเท้า สไลด์เข้าไปแล้วแล้วก็โอบะพร้อมแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเชฟจะละเลงให้ดูเลยนะครับ เอาละครับไฮไลท์ครับท่านผู้ชมของแถมที่บอกว่าสุดๆแล้วครับปลาไหลไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแถมในเซตนี้ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ มาดูกันเลยครับตอนนี้ เชฟใหญ่เชฟจรัญกำลังขมักเขม้นในการจัดนะครับดูเลยครับดูเลยฮะ ความสวยงามของ เซต ที่บอกว่าสุดๆแล้วครับเซตนี้ยอมรับเลยว่าสั่งกลับบ้านนี่แบบว่าทานเป็น10เลยนะฮะเนี่ย เซตพรีเมียมนะครับดูครับ ดูครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ดูให้จบแล้วเขาจะเห็นมูลค่าเดี๋ยวผมจะรอรีวิวอีกรอบหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับอ่ะยกมาเลยเชฟ นี่ครับอาจารย์ยกมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับ กิน ที่บ้านเหมือนทานที่ร้านมาดูกันเลยครับ ว่าใหญ่ขนาดไหนดูครับใหญ่จริงๆนะครับเซตนี้อลังการมากเลยนี่นะครับมาดูเลยครับเต็มๆเลยนะครับดูครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับคอนเซ็ปต์ที่ซาโจ้พยายามให้ลูกค้ามีความสุขนะครับดูโอโทโร่ชูโทโร่อากามิ โอ้โหสุดๆนะครับท่านผู้ชมครับสั่งได้นะครับที่ไฮโซซูชิสั่งกลับบ้านแบบนี้ครับปูทาราบะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ กุ้งโบตันใหญ่ๆแซลมอน ฉ่ำๆอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ